บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ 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 Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ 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 Go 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 บุรีรัมย์ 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 Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ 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 Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร แล้วพวกเราจะเป็นใคร
ไอเอ็ม
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร แล้วพวกเราจะเป็นใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มีแข่งที่ไหนกูขี่บิ๊กไบค์
มาจากโคราชนะคะ เราก็เป็นทีมของอาสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลนะคะ วันนี้ก็ พร้อมที่จะมาเชียร์เต็มที่นะคะ ก็มีทั้ง อาอาจารย์นะคะ นักศึกษานะคะ แล้วก็ศิษย์เก่าจริง ๆนะคะ ที่อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ วันนี้ขอขออนุญาตทีมบุรีรัมย์นะคะ เพราะเขาเป็นศิษย์เก่าของเรานะคะ ก็มาช่วยกันเชียร์นะคะ ก็ยังไงก็ทีมเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ความรู้สึกที่เราได้เข้าร่วมแข่งขันในฟุตบอลรายการ เอฟ เอ ครับนะครับ วันนี้ได้มาเจอทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับ ได้เข้ามาสนามผมมาครั้งแรก ก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็วันนี้ทีมพวกเราก็เตรียมพร้อมมาหลายวันแล้วนะครับ เป็นเป็นเดือนแล้วก็ได้รู้ข่าวเนี่ยก็เตรียมพร้อมมาทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราชุยกุล พร้อม พร้อมครับ พร้อมนะครับ ก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับวันวันนี้นะครับ แล้วก็ หวังว่า จะเป็นเกมที่สนุกในวันนี้ด้วยนะครับ เราก็พยายามที่จะพัฒนาเกมฟุตบอลของเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่ด้วยที่เล่นกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ ยิงว่าพยายามอย่างเต็มที่นะครับในวันนี้ พวกเราวงชุยกุลนะครับ มาเชียร์จากโคราชกัน หลายคนเลยวันนี้ ก็อยากให้พวกเราสู้อย่างเต็มที่นะครับ ผลออกมาเป็นอย่างไรทุกอย่างเราพยายามเต็มที่แล้ววงชวลิตกุลสู้
ต้องชนะอย่างเดียวครับ เพราะว่าถ้วยใบนี้ หวังครับ เพราะว่า มันไปถ้วยเอเชียนะครับก็คือต้องแชมป์ป้องกันแชมป์ครับ วันนี้ก็ตั้งใจมาดู DIOGO กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับ อ่าก็คาดหวังนะครับว่าเขาจะทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมครับ ให้กำลังใจเต็มที่ครับ ยังไงก็ต้อง ชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้
รู้แล้วครับว่า DIOGO จะลงรู้มาตอน ประกาศรายชื่อออกมาครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่ตื่นเต้นน่าดูเลยครับ เพราะว่า มันจะเป็นอ่า DIOGO ขาดการเล่นไปนานน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับกองเชียร์แน่นอนครับสำหรับนักเตะนะครับก็ ทำให้เต็มทำให้เต็มที่ครับผมยังไงก็ เก็บชัยชนะแล้วครับผมสำหรับไทยพรีเมียร์ลีกนี้ก็ แรกๆน่าจะ อ่าอีกเลยอีกสองแมตช์ใช่ไหมครับก็น่าจะอ่าเก็บหกแต้มได้แน่นอนครับ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ก็น่าจะมาดีครับเพราะว่าตัวนักเตะก็มาใหม่เยอะแยะมากมายน่าจะโอเคครับผมต่างชาตินี่มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แน่นอนครับ สำหรับบุรีรัมย์
คือบอลมัน เราเป็นกองเชียร์พันธุ์แท้ ผลจะเป็นยังไงเราไม่สน อย่างน้อยเราได้เชียร์ทีมของเรา แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่ต้องการกำลังใจจากกองเชียร์ ผลเป็นยังไงเราเราไม่ไม่สนใจเราแต่เราจะให้กำลังใจนักฟุตบอลของเราให้สโมสรของเรา แต่จริงๆในใจน่ะรู้ผลอยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็วันนี้ดิโก้จะได้ลงด้วย ก็จะได้คืนฟอร์ม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทุกๆคน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสโมสร เพราะเรามีเราอยู่ในใจตลอดไป บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดสู้
หลานสาวมาเป็น lucky girl ถึงหลานจะไม่ได้เป็นลัก
ก็บอกว่ามาจูงเฉยๆก็ได้
หลานไม่ได้เป็น lucky girl ก็มาดู
ปกติก็มาอยู่แล้ว
จะมาดูเป็นประจำ <laughs> ไม่น่าพลาด และโดยเฉพาะดิโอโก้ได้ลงสนามด้วยแฟนบอลเราก็รอดูกันอยู่ และดิโอโก้ก็คงจะอัดอั้นมานานที่ไม่ได้ลงเตะ วันนี้คงระเบิดฟอร์มเต็มที่ครับ จะยังไงก็แล้วแต่ กูสิบสอง จะก้าวเดินเคียงข้างสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดตลอดไปครับ
บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดสู้สู้บุรีรัมย์สู้สู้
ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้ผู้คว้าชัยมั่นใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มั่นใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ตะโกนในกองแล้วร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้ผู้คว้าชัยมั่นใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มั่นใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ป้าต่ายนำหนูน้อยหนูน้อยนำโชคชัยชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลัคกี้บอยลัคกี้เกิร์ล วันนี้หนูน้อยนำโชคชัยชนะ จะนำชัยชนะมาสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สามแต้มสามแต้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้